นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันพระ ตรงกับวัน จันทร์ที่ 25 พฤษภาคม 2558 หลวงแม่อยากจะเล่าถึงงานที่กำลังทำว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้กำลังเขียนหนังสือเล่มใหม่ ชื่อ วิถีธรรมชาติที่ศานตินิเกตัน ทำไมถึงมาเขียนหนังสือเล่มนี้ตอนอายุเท่านี้ทั้งที่มันเป็นประสบการณ์ของเมื่ออายุ 17 ทำไมจะต้องมาเขียนตอนอายุ 71 มีที่มาที่ไปก็คือว่า ตอนนี้มีกลุ่มศิลปินที่เขาจบมาจากศานตินิเกตันเขากำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางศิลปะปล่อยตั้งศีรษะให้ตรง พับอยู่อย่างนี้ไม่ดีตั้งศีรษะให้ตรง As we sit as monastic, don't go like that, go straight. เขาก็จะจัดแสดงผลงานนิทรรศการศิลปะนะคะของศิลปินที่จบการศึกษามาจากกลาภวันกลาภวันคือ Faculty of Arts แผนกศิลปะของมหาวิทยาลัยศานตินิเกตันหลวงแม่จบจากที่นั่นนะคะแต่ไม่ได้จบกลาภวันหลวงแม่จบปริญญาตรีใน วิชาปรัชญา พอได้ยินก็เกิดแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจนี่สำคัญมากค่ะสำหรับการเขียนหนังสือแรงบันดาลใจภาษาอังกฤษเรียกว่า inspiration inspire แรงบันดาลใจเป็นตัว กระตุ้นให้เราทำหลายอย่าง เป็นแรงบันดาลใจว่า เราก็เป็นนักศึกษาศิษย์เก่าศานตินิเกตันเหมือนกันแม้ว่าเราจะไม่ได้จบจากกลาภวัน และเราก็มีงานศิลปะจะแสดงกับเขามั่งประมาณนั้นในวงเล็บคิดว่าเป็นกิเลสเล็กๆด้วยแหละยอมรับสารภาพกับลูกนะคะ มากกว่าจะได้ แสดงงานกับเขานะคะ ข้อสำคัญก็คืออยากจะมีส่วนร่วม กับนักศึกษาที่จบมาจากศานตินิเกตันเขาก็ถามว่าจะส่งงานชิ้นไหนไปแสดงหลวงแม่ก็บอกว่าจะส่งงานของหลวงแม่ชื่ออะไรก็ต้องถามชื่องานนะคะชื่องานของหลวงแม่ชื่อพระนางสังฆมิตาเถรี รู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน รู้ไหมรู้ไหมว่างานชิ้นนี้อยู่ที่ไหน รู้ไหมคุณรู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้นะ แปลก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 หลวงพี่ออนรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนงานชิ้นนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ ฮะ ห้องสวดมนต์ชั้นสององค์หน้าเลยนะคะองค์ข้างหน้าเราเลยอยู่ในเซตของ พระอรหันต์เถรี13รูปแต่ท่านไม่ใช่พระอรหันต์เถรี1ใน13นะเพราะว่าคนละยุคคนละสมัยนะคะพระอรหันต์เถรี13รูปนั้นอยู่ในสมัยพุทธกาลนะคะพระนางสังฆมิตานั้นอีก300ปีต่อมาเป็นสมัยของพระเจ้าอโศกนะคะเป็นพระธิดาของพระเจ้าอโศกที่นำพระศาสนาไปเผยแพร่ที่ศรีลังกา พอทันทีที่ มีส่วนร่วมในการที่จะส่งงานไปร่วมกับงานตรงนี้ความคิดมันแล่นนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ inspiration สิ่งที่เกิดขึ้นกับแรงบันดาลใจเมื่อมีแรงบันดาลใจมันจะมีแรงขับเคลื่อนส่งต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลุ่มคนที่จะชื่นชมหนังสือเล่มนี้ มากที่สุดก็คือต้องเป็นคนที่จบมาจากศานตินิเกตันล่ะเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ตั้งใจให้เป็นงานที่ นักศึกษาศิษย์เก่าศานตินิเกตันอ่านอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาที่เราจะพิมพ์หนังสือนี่เราต้องหาตลาดตลาดคือใครตลาดคือนักศึกษาศานตินิเกตันศิษย์เก่าศานตินิเกตัน ตลาดที่สองก็คือตลาดคนที่อ่านงานอินเดีย ตลาดที่สามคือ คนที่ศานตินิเกตันเองตอนนี้คนที่ศานตินิเกตันเองจะอ่านได้ยังไงในเมื่อต้นฉบับของหลวงแม่เป็นภาษาไทย แรงขับเคลื่อนอีกลูกหนึ่งตามมาก็คือต้องทำหนังสือเล่มนี้ให้เป็น ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้ คนที่ศานตินิเกตันได้อ่านลูกๆเห็นไหมว่าแรงบันดาลใจจุดเดียวนะจุดเดียวนะคะเป็นประกายไฟแวบหนึ่งมันจะทำให้เกิดประกายไฟแวบที่สองประกายไฟแวบที่สามนะคะ ไป อย่างนี้เลยนะคะไปอย่างนี้เลย เมื่อไหร่จะเสร็จนะหลวงแม่ปีหน้าละมั้งไม่ใช่อะค่ะจะให้เสร็จในเดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยนะคะ ตอนนี้เสร็จไป 60% แล้ว วาบแรกของความคิดเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน นะคะเพราะฉะนั้นวาบนี้มันไปเร็วไหมวาบความคิดมันไปเร็วนะคะและเพราะมันมีแรงบันดาลใจมันจึงมีพลังในการทำงาน แต่นี้หลวงแม่จะนำเข้าสู่ธรรมะนะคะจะนำเข้าสู่ธรรมะ นำเข้าสู่ธรรมะหัวข้อธรรมะที่อยากจะนำลูกเข้าสู่ก็คืออิทธิบาท 4 Iddhipāda 4 ก็คือเป็นธรรมะอยู่ในหมวดอะไรหมวดสี่หมวดสี่อยู่ในอะไรอังคุตตรนิกายนะคะอยู่ในพระสูตรนะคะอยู่ในส่วนที่สองของพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกส่วนที่หนึ่งคือ ปฏิบัติส่วนหนึ่งคือปฏิบัติ <laughs> พูดเจ็บหัว พระไตรปิฎกเรากำลังพูดถึงพระไตรปิฎกนะคะส่วนที่หนึ่งของพระไตรปิฎกคือพระวินัยนะคะส่วนที่สองคือพระสูตรส่วนที่สามคืออภิธรรมนะคะอภิธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงแม่กำลังพูดเนี่ยอยู่ในหมวดสี่อยู่ในอังคุตตรนิกายอยู่ในพระสูตรพระสุตตันตปิฎก I tell them the sequence of my inspiration. หมวดสี่ธรรมะหมวดสี่โอ้มีหลายข้อมากเลยนะคะอริยสัจสี่ก็อยู่ในธรรมะหมวดสี่นะพระสี่ข้อเหมือนกันนะคะหลวงแม่พูดถึงอิทธิบาท อิทธิบาทสี่อิทธิบาทนี้เป็น key to success นะคะเป็นกุญแจไขความสำเร็จความสำเร็จในอะไรความสำเร็จในงานความสำเร็จในชีวิตสำคัญนะคนที่ไม่มีอิทธิบาทสี่ไม่รู้จักอิทธิบาทสี่ใช้อิทธิบาทสี่ไม่เป็นนี่ไปไหนไม่รอดเลยนะคะ So now I talk about my inspiration, what I'm doing now. I'm writing a book, and with this inspiration that a group of artists, they are meeting, and this group of artists, they actually graduated from my university, same university that I graduated long time ago. So I feel a strong unification with them, and now they are bringing out exhibition, and I want to be part of this exhibition also. So I'm sending my work will be Sanghamitta Theri, the statue on the second floor, to be part of the exhibition. With that inspiration came another light, that is to bring out a book of my life in Shantiniketan, my, how to say, lifestyle as a student, a very simple, natural way of living in Shantiniketan. And my market, my immediate market would be these students, these graduates, from the same university. And of course to the larger audience. I mean, if you have just these pockets of people, it will not be sufficient to make a good sale. So you have to have a larger, larger market. The larger market will be those who are interested in India. That is a big, big market because we have brought out books on India. Four volumes already, four volumes already on India. The first one is Miraculous, how to say, Mahasachan, Miraculous India, Volume 1, Miraculous India, Volume 2, Letters from India, Volume 1, Letters from India, English version. So things are coming out like this, and I know that there will be, we will have the market.
Now then I talk about, now I bring you to Dharma topic. The Dharma topic that I would like to share with you is อิทธิบาท 4 Key to Success. There are four. ย้อนกลับมาที่อิทธิบาท 4 ของเรานะคะ อันแรกเลยคือ ฉันทะ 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 is you like to do it. When you want to start something, when you do something, you like it. So this liking is very important. If you like to do what you're doing, no matter how difficult it is, no matter how long it will take, no matter how far you have to walk in order to get this particular piece of thing to continue your work, you will do it. Thus, we start with ฉันทะ ฉันทะความพอใจ This ฉันทะ willingness to do, likeness in what you are doing, bring about the second one. The second one is วิริยะ ตัวที่สองนะคะ ติดมากับฉันทะเลยนะคะ ความพึงพอใจนั้นจะนำมาซึ่งวิริยะ วิริยะคือความเพียร ความเพียร it means you can do it again and again. If you fail, you do it again. Doesn't matter if you have to get up 4 o'clock to sit down and write the second chapter, the third chapter, doesn't matter, because you like to do it. You see, so this inspiration, which brings about this likeness in what you are doing, brings about วิริยะ ความเพียร ความเพียรนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตของเรา ตั้งศีรษะให้ตรงพลอยทีหลังเอากระจกมาวางข้างหน้านะคะ ให้เขาเห็นตัวเขาเอง คนเป็นพระนั่งนั่งนั่งศีรษะเอียงไม่ดีเป็นลักษณะที่ไม่ดี วิริยะเป็นคำใหญ่นะ เป็นคำใหญ่ แล้วก็หลายคนที่เก่ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีวิริยะ ไม่มีความเพียร สังเกตดูนะ คนที่เก่ง คนนี้ก็เก่งมากเลยหรือแม่ แต่ทำไมชีวิตเขาไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาไม่มีความเพียร เขาไม่มีความเพียรที่จะอยู่กับงาน ไม่มีความเพียรที่จะอยู่กับหน้าที่ ไม่มีความเพียรที่จะอยู่กับความรับผิดชอบนะคะ ความเพียรจึงมีความสำคัญพอๆกับฉันทะ เมื่อมีฉันทะแล้วนะคะ มันนำไปสู่วิริยะ แต่ถ้าวิริยะของเราอ่อน ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จนะคะ ความเพียรทำแล้วทำอีก ยากเย็น ดึกดื่น หนักหนา เราก็ยังทำนะคะ แต่ความเพียรนี้มีองค์ประกอบ องค์ประกอบของความเพียรที่สำคัญก็คือ teamwork teamwork คนที่เข้ามาช่วยงานด้วยกันนะคะทีมเวิร์กสำคัญ เมื่อมีวิริยะ ฉันทะวิริยะจิตตะ จิตตะคือจิตค่ะใจจดจ่อ So วิริยะ วิริยะ means you persevere in what you are doing because you like, you have ฉันทะ ฉันทะ is liking in what you do. Now that brings to the third one. The third one is จิตตะ จิตตะ the mind. The mind is always focus on this job that you are doing. All the time you're checking whether it's going left or it's going right, whether it's going straight. Oh, maybe we should do this. Oh, maybe we should do this. Oh, maybe if we add this to this. เหมือนกับเมื่อกี้ที่หลวงพี่ออนจัดดอกไม้เนี่ยนะคะไม่ใช่ปักปั๊บมันก็เสร็จเลยนะแต่ว่าดูซ้ายดูขวานะคะเพิ่มตรงนี้หน่อยหนึ่งนะเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งจิตตะเนี่ย บางคนไม่มี บางคนไม่มีในการทำงานนะบอกให้ไปรดน้ำต้นไม้ก็รดน้ำต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้เหี่ยวเฉายังไงไม่มีใจดู ไม่สนใจไม่สนใจต้นไม้ก็ตายหมดแหละ จึงไม่นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นจิตตะเป็นเรื่องสำคัญจิตตะเป็นเรื่องสำคัญใจจดจ่อใจจดจ่ออยู่กับงาน ดูซ้ายดูขวา <coughs> ดูความสมบูรณ์ดูความขาดตกบกพร่องเพื่อที่จะนำมาในสิ่งที่เรากำลังทำเหมือนกับเมื่อวานใช่ไหมเอาใครไปหมีไม่ได้มาเลยเมื่อวานนี้หลวงแม่ไปนั่งดูพี่ๆเขาปอกสายไฟ ปอกสายไฟนี่ก็เป็นงานกล้วยๆนะ แต่ว่า ทำไมคนนี้ทำได้มากกว่าคนนี้ทำไมคนนี้ทำได้เร็วกว่าคนนี้มันอยู่ที่ วิริยะมันอยู่ที่ จิตตะใจจดจ่อหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเราทำแล้วมันติดขัดอย่างเงี้ยเราเคยคิดจะแก้ไขไหม ไม่เคยคิดจะแก้ไขเลยงานมันก็เท่านั้นแหละงานมันก็เท่านั้นแหละนะคะแต่เราอันนี้ไม่ได้นะต้องไปเอาอันนั้นมาเสริมต้องเอาไปเอาอันนี้มาเพิ่มนะไอ้ มีดของเราเนี่ยไม่ดีนะถ้าเราใช้มีดที่มีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยมันจะรูดปรืดเลย มันเรานั่งดูเนี่ยนั่งดูแล้ว เพราะว่าเรามีจิตตะใจจดจ่ออยู่กับงานงานมันพัฒนาคนที่ทำงานโดยไม่มีการพัฒนาเลย ไม่มีทางไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานปอกสายไฟ หรือไม่ว่าจะเป็นงาน ยกกระถางต้นไม้ หรือไม่ว่าจะเป็นงานเข็นรถ สักแต่ว่าทำสักแต่ว่าทำนะคะไม่มีความพอใจในงานไม่มีความภาคเพียรที่ทำให้ดีขึ้นไม่มีจิตตะใจจดจ่อ ไม่ประสบความสำเร็จ เราก็จะเป็น one of those one of those one of those แปลว่าก็เป็นคนในหมู่มากอะนะคะ เราไม่สามารถจะ standing out เราไม่สามารถจะออกมายืนโดดเด่นกว่าคนอื่นได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจกับงาน ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรนะ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไร สุดท้ายคือวิมังสาตรวจสอบใช่ไหมหลวงพี่องค์วิมังสานี่ตรวจสอบใช่ไหมคะ มีการตรวจสอบ มีการพิจารณานะคะ อิทธิบาท 4เนี่ยเป็นธรรมะซึ่งดูเหมือนจะพื้นๆนะ แต่หลวงแม่บอกว่าจริงๆนะ ถ้าเราต้องการความสำเร็จในชีวิตนะเราต้องศึกษาอิทธิบาท 4 So this chitta, you're very careful looking, you are watering the plants. Couldn't careless. You already finished watering, but you never look that you pour too much or too heavy water, that the vegetable already go like this, already went on the side, and you never even care to lift it up. So there is no chitta. There is no chitta in the work that you are doing. There is no vimangsa. The last one is vimangsa. You always evaluate, checking on the work that you do. And this is the really key to success. Key to success. So we can start about your work and then try to have this measurement. อิทธิบาท 4 would be the measurement of key to success. You measure yourself whether you do you have this? Do you have this? Do you have this? How is that? I have not been able to improve my work. My question is, have you ever thought of improving your work? Some people never thought of improving their work. They just do it. They just do it as duty. So day in and day out, it will be the same thing and there is no improvement. How can you think of the word success? So in order for us to think of something greater than ourselves, we always have to examine, look carefully in what we are doing, why we are doing this and why we are not doing that. Remember the other day when they were arranging for the garden in front of Venerable Grandma? Remember? เล้งหลวงพี่เล้งหลวงพี่ตุ๋ยจำได้ไหมที่หลวงแม่ให้พรไปสี่ข้อน่ะ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใช่เลยมะใช่เลยนะคะ ถ้าลูกฉลาดหลวงแม่สอนเรื่องอะไรนะลูกจับ ลูกจับแล้วลูกจะเข้าใจว่าอ๋อนี่หลวงแม่สอนอะไร หลวงแม่สอนให้มีประสบการณ์ สอนให้ลูก พิจารณาพิจารณานี่คือจิตตะค่ะเป็นตัวจิตตะนะคะจิตตะตั้งใจทำหรือเปล่าพอใจทำหรือเปล่าพอใจสิเพราะลูกเป็นคนบอกเองว่าลูกจะทำอ่ะลูกต้องมีความพอใจละนะคะคิดอ่านลูกตรวจสอบขาดจิตตะนะวันนั้นขาดจิตตะไม่ได้มีการตรวจสอบงานนะคะงานมันก็จะออกมาผิดพลาดแต่ถ้าทันทีที่เรามีการตรวจสอบงานวิมังสาย้อนกลับไปพิจารณาดู เราก็จะได้ผลงานที่ดีงานทุกอย่างที่เราทำมันจะเป็นกระบวนการของการเรียนรู้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าสู่กระบวนการฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาแล้วทำไปสักแต่ว่าแต่ละวันแต่ละวันจะไม่มีการเรียนรู้เลย If we do not enter into these four stages of key to success, day in and day out, you will be just repeating the same work, no improvement whatsoever, because there is no chitta. You're not mindful, you are not careful to look at it, whether you can improve on this particular work or not. Even if somebody said, oh, this is well done, this is good job, still you can improve on that good job. แม้ว่า งานบางงานนะอย่างเนี้ย หลวงแม่บอกหลวงพี่นิสภาบอกว่าวันนี้จัดดอกไม้ดี สามารถจะทำได้ดีกว่านี้ไหมสามารถนะคะอย่าไปพอใจแค่เขาบอกว่าวันนี้ดีอันนั้นคือพอใจที่หลวงแม่นะ ผ่าน ที่มองเห็นอย่างเงี้ยคือผ่านแต่สามารถจะทำได้ ดีขึ้นสามารถจะทำได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น เราก็มองว่าโอเคอันนี้หลวงแม่ผ่านแล้วนะ หมายถึงว่า meet minimum requirement ที่หลวงแม่บอกว่าผ่านคือ พอไปได้พอไปได้ไม่น่าเกลียดพอไปได้แต่ยังสามารถจะทำให้ดีขึ้นได้ ถ้าหากว่าเรามีความ พิจารณาตัวเราเองอย่างนี้นะคะเราจะนำตัวเราเองเข้าไปสู่การพัฒนา ทั้งกายทั้งใจ ค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตลอดเวลานะคะแล้วก็ฟังดูสิหลวงพี่ดูสิอันนี้มันดีไม่ดี คิดว่ามัน เอียงมากไปไหม นะคะแล้วก็มาเล็งดูมาเล็งดูอย่าไปแก้ตามเขาเล็งดูก่อนว่ามันเอียงจริงๆหรือเปล่าจริงๆจริงๆมันเอียงไปแล้วค่อยมาจัดนะคะฟังการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนำมาซึ่งโอกาสในการพัฒนา เพราะฉะนั้นเทคนิคในการที่จะนำชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จ มีหลายอย่างมีหลายอย่างนะคะแต่แกนของความสำเร็จประมาณนี้ นะคะทีมเวิร์กสำคัญนะคะแล้วก็ อารมณ์ความรู้สึกถ้าเราเป็นคน ที่อ่อนไหวทางอารมณ์พอมีเสียงทักเรื่องนี้เราก็จะเป๋ไปข้างหนึ่งมีเสียงทักทางนี้เราก็จะเป๋ไปข้างเราต้องมีความหนักแน่นทางอารมณ์ด้วยที่เราจะประคองงานของเราให้เป็นรูปร่างสำเร็จได้งดงามนะคะค่อยๆพัฒนาแล้วเราจะตรึกระลึกรู้เสมอว่าทุกอย่าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้วทั้งสิ้น สอนเอาไว้แล้วทั้งสิ้น So in the process of our life as monastic, we realize that all the details of life, how to go to this corner, to this nook, it's already prescribed, it's already guided by the Buddha. By the Buddha. The Buddha was very meticulous. He was very meticulous. เป็นคนละเอียดนะคะ meticulous แปลว่าละเอียดละเอียดรอบคอบมากชี้ทางให้เราไปเดินไปอย่าง ปลอดภัยอย่างปลอดภัยงดงามและปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความตระหนักรู้ตรงนี้นะคะเราจะกลับไปทบทวนคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรวจสอบกับชีวิตของเราแล้วเราจะก้าวเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่าง มีความสุขได้อย่างงดงามและมีความสุขนะคะขอให้ลูกทุกคนและญาติโยมที่ฟังนะคะเจริญในธรรมค่ะสาธุ